สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสายโจโทราทาโรวิ่งนะคะโอเคทุกคนเป็นยังไงกันบ้างมาถึงคิวของราศีสุดท้ายปิดของเดือนกรกฎานะคะก็ราศีนี้ค่ะชาวมิถุนขอบคุณทุกคนมากๆที่รอ นะคะมาแล้วราศีคณาจันดาวศุกร์เมถุนถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับเมถุนมาดูคลิปนี้ได้รวมถึงชาวสองด้วยยินดีต้อนรับสวัสดีนะคะแล้วก็ใครที่เป็นผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ยินดีต้อนรับมากๆฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะคะกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้กดกระดิ่งจะทำให้พวกคุณไม่พลาดคลิปของไข่ นะคะแล้วก็เหมือนเดิมเลยประชาสัมพันธ์ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์สวยๆฉ่ำๆเสริมดวงราคาถูกๆนะทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ ตรงนี้นะคะ KHAIDOZ นะขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาไม่ว่าจะเป็นแอดมากรณีดูดวงหรือแอดมากรณีจองวอลเปเปอร์ถ้าพวกคุณยังไม่พร้อมจริงๆอย่าเพิ่งแอดมานะคะขอความกรุณามากๆอย่าเพิ่งแอดมา ไม่ว่าจะเป็นคนที่บางทีแอดมาแล้วทิ้งทิ้งดองดองไว้แล้วแบบตอบช้าๆคุยช้าหรือเป็นบางคนแอดมาทิ้งไว้ดองๆแบบที่ไม่ตอบไม่อ่านไม่อะไรเลย ไม่มีการปฏิสัมพันธ์ไม่มี response ไม่มีตอบกลับ หรือแม้กระทั่งคนที่แอดมาแล้วแบบส่งรายละเอียดให้แล้วแจ้งอยากจะดูดวงค่ะอยากจะจองอะไรก็ว่าไปพอส่งรายละเอียดแล้วแบบไม่คือส่งรายละเอียดคุยกันในณ moment ตอนนั้นเลยแล้วกลายเป็นว่าโอเคไม่พร้อมก็คืออย่าพึ่งนะคะขอความกรุณาจริงๆเพราะมันจะทำให้บางท่านพวกคุณอาจจะอยากมาจองในอนาคตแต่พวกคุณจะเสียโอกาสตรงที่ไข่จะบล็อกออกไปก่อนเลยอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ขอความกรุณามากๆทีนี้มาดูพลังงานไพ่กันนะปิดท้ายด้วย energy ของราศีเมถุนเนี่ยค่ะขอดูหน่อยสิพลังงานเมถุนเป็นอย่างไร พลังงานเมถุนเป็นอย่างไรคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีคณาจันดาวศุกร์เมถุน พลังงานความรักของชาวเมถุนตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงพวกคุณรู้สึกยังไงกับความรักตอนนี้นะคะ ชาวเมถุนพวกคุณรู้สึกยังไงกับความรักตอนนี้ขอดูหน่อยสิ พวกคุณรู้สึกยังไงกับความรักตอนนี้ชาวเมถุน พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนนะคะ พวกคุณรู้สึกยังไงตอนนี้พวกคุณรู้สึกยังไง พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุน ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนนะคะ ตอนนี้พวกคุณรู้สึกยังไงกับชีวิตรัก พวกคุณรู้สึกยังไงกับความรักกับชีวิตรักตอนนี้ชาวเมถุน พลังงานของ ชาวเมถุน ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ชาวเมถุน พวกคุณรู้สึกยังไง ในสถานการณ์ความรักของพวกคุณตอนนี้ พวกคุณรู้สึกยังไงกับชีวิตรักของพวกคุณตอนนี้ชาวเมถุน ฮะ ไพ่มี2ถ้วย Temperance Judgment Magic Judgment Magician มันมีเมถุนบางท่านที่รู้สึกว่า The One ของพวกคุณ หายไปสำหรับบางคนแล้วยังรอการกลับเข้ามาในชีวิตอย่างเร็ว คือ energy ตรงนี้ ไข่จะพยายามอ่านให้มันแบบครอบๆ เพราะว่าไพ่มันมี energy ที่มันมีทั้งไพ่ที่มันดีๆ และมันก็มีทั้งไพ่ที่แบบ พลังงานแบบแชร์ๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ คือไพ่ในกองไพ่คุณมี energy 2ถ้วย สวย คือต้องบอกตรงว่าโมเมนต์แบบนี้มีเมถุนบางท่านตรงนี้ที่มีความรัก ที่มีรักเอ่ยกับใครอยู่ตรงนี้แหละ มันมี ไพ่มี energy แบบนี้ด้วยนะคะ คิงถ้วยบางคนตรงนี้คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้สำหรับคนที่อยู่ในใจของเมถุนบางท่านตรงนี้ บางคนตรงนี้อาจจะดีลกับใครที่อายุมากกว่าชาวเมถุนได้ด้วย สำหรับบางท่านนะ พลังงานแบบนี้เป็นเมถุนตรงนี้ที่มีความรักให้กับใครมากๆในคลิปนี้ค่ะ ไพ่เพราะไพ่มันมี energy มาด้วยแบบคิงถ้วยด้วย energy ตรงนี้ไพ่มี3เหรียญ คือ ถ้าเป็นคู่รักเมถุนที่โอเค มันมีพลังงานรักแบบที่เขาเรียกว่าเป็นโมเมนต์แบบที่ อยากจะ work thing happen together อยากจะเหมือนคล้ายๆกับ ให้ความสัมพันธ์นี้มัน work out ไปได้ดี พลังงาน energy 3เหรียญ คือ3เหรียญเนี่ยจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ดีในหลายๆแง่เลยเวลาการอ่านไพ่ แต่ถ้าเป็นในไพ่ของไพ่รักด้วย energy แบบนี้ก็จะมีพลังงานของความกลมเกลียวอยู่ตรงนี้ แฝงสำหรับคู่รักบางท่านตรงนี้นะ มี moment เหมือนคล้ายๆกับทีมเวิร์กของคู่รักของเมถุนบางท่านกับใครบางคน ทีนี้ energy มันมีพลังงานแบบนี้ครึ่งหนึ่งค่ะ 4ถ้วยกับ5ดาบ ใครมีความรู้สึกว่า energy ของรักของเมถุนบางท่านอีกเคสหนึ่งอีกกรณีหนึ่งก็จะมีพวกคนที่แบบอย่างเช่น ใครบางคนที่เป็นคนในใจของพวกคุณ อาจจะมี moment ที่แบบว่าคุณกับเขามีลักษณะที่ สถานการณ์บางอย่างทำให้คุณกับใครบางคนเหมือนแบบ split กัน หรือแบบแยกกัน ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบแยกกันรอการกลับมา หรือจะเป็นสถานการณ์บางอย่างที่ physically body หรือร่างกายที่ เหตุการณ์ในชีวิตของแต่ละคนคือแยกกันแล้วอยู่กันไกลหรืออะไรก็ว่าไป มันมี energy แบบนี้อยู่ตรงนี้ มันมีเมถุนบางท่านตรงนี้ที่เขาเรียกว่า ไม่ว่ายังไง บางคนตรงนี้คุณยังรอใครบางคนมากๆที่หายไป มันมีเมถุนบางท่านที่มีพลังงานนี้ นะคะ มันมี energy แบบนี้อยู่ในไพ่ของครึ่งหนึ่งตรงนี้ด้วย เพราะว่าในกองไพ่ของคุณมันมี energy ที่แบบว่าไพ่ต่อมามีแต่ไพ่ของการ รอ reconcile ทั้งนั้นเลยอะ2ถ้วย Temperance Judgment Magician ไพ่พวกนี้คือไพ่ของคนที่เป็นเมถุนรอการ reconcile หรือรอการกลับมารอการคืนดีกับใครบางคน ที่ยังอยู่ในใจของเมถุนบางท่านอยู่ ที่เมถุนบางท่านอาจจะเหมือนแบบไม่ได้มองหรือไม่ได้คว้ากับรักอะไรเพราะยังมีใครที่อยู่ในใจ มีใครที่อยู่ในความรู้สึกที่ยังรออยู่อะไรแบบนี้ด้วย energy ตรงนี้ โอ้ ไพ่ตั้งแต่ใบแรกมาเลยอะ ไพ่มี energy ใบนี้มาแล้วมันเป็นไพ่หนึ่งที่ไข่ บอกมาที่ขึ้นมาในกองไพ่เซตแรกด้วยนะ ขอดูหน่อยว่า soulmate ของ ชาวเมถุน soulmate ของชาวเมถุนบางท่านตรงนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับพวกคุณ คู่รักบางท่านตรงนี้มีลักษณะที่เป็น energy ที่เป็นเมถุนที่แบบว่า ตัวคุณหรืออาจจะเป็นตัวคนที่เกี่ยวข้องกับคุณคือมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวในเรื่องของการเงินการงานที่สำคัญอยู่ในตรงนี้ด้วย ขอดูพลังงานของ energy ความรู้สึกของ soulmate หน่อยนะคะของชาวเมถุน soulmate ของชาวเมถุนรู้สึกไงกับพวกคุณ โอ้ พลังงานขอดูหน่อย soulmate ของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ soulmate ของเมถุนรู้สึกไงกับพวกคุณ ว้าว Oh my god ชอบไพ่นี้จังเลย ขยายไพ่ใบสุดท้ายให้นะ soulmate ของชาวเมถุน รู้สึกยังไงกับพวกคุณ ว้าว ไพ่มีสี่ถ้วยในกองด้วยอ่ะ เอ๊ะ มันมีพลังงานคุณมีสี่ถ้วยในไพ่หลัก ไพ่พลังงานตอนนี้มี energy สี่ถ้วยด้วย เพราะฉะนั้น สี่ถ้วยหกเหรียญห้าดาบ เอ๊ะ มันมีใครตรงนี้ที่คิดถึงกัน หรือเปล่า คือ ไพ่ตรงนี้ไข่มีความรู้สึกว่ามันมีพลังงานทั้งสองฝั่งที่มี energy ที่แบบว่า คิดถึงใครบางคนตรงนี้ต่อกัน เมถุนคิดถึง soulmate soulmate คิดถึงเมถุน เป็น energy ที่ว่า ไม่ว่าสถานการณ์ของพวกคุณจะได้อยู่ตัวติดกัน หรือจะแบบตัวไม่ติดกันก็ตาม หรือจะเป็น energy ที่ split กันยังไงก็ตาม มันมีพลังงาน nostalgia อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มันเป็น energy ที่มันเป็นไพ่ของบางท่านที่มีสถานการณ์ชีวิตที่ยุ่งกับเรื่องอื่นๆด้วย พลังงานนี้มีไพ่ Magician ในไพ่ในพลังงานการขยายใบแรกด้วย เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือไพ่ในกองเซตแรกของคุณมันมี energy พวก2ถ้วย Temperance Judgment Magician ในพลังงานในกองไพ่ของเซตแรก แล้วไพ่ในข้อนี้มี energy Magician อีกค่ะมีความรู้สึกว่า คู่รักของเมถุนบางคู่ บางสถานการณ์บางคนอยากจะหมายถึงว่า คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันราบรื่นแล้วมันก็สวยงามหรือมีการเริ่มต้นไปในทางที่ดีกับคนรักที่ดีลกันอยู่ที่หวานฉ่ำกันอยู่ได้ด้วยสำหรับบาง energy นะ แต่ในขณะเดียวกันมันมีพลังงานบางท่านตรงนี้ที่เป็นเมถุนที่แบบว่า คุณรอโอกาสของการกลับมาหากันของใครบางคนที่คุณรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักที่อาจจะเป็นอดีตกัน หรือเป็นคู่รักที่เป็น energy ที่ตัวคุณกับใครบางคน split กัน หรืออยู่คนละที่อะไรแบบนี้ Energy มีไพ่พลังงาน6ดาบด้วย คือต้องบอกว่ามันมีใครบางคนตรงนี้ soulmate ของบางท่านตรงนี้นะคะ บางกรณีเนี่ย เป็นพลังงานที่หลายๆคนตรงนี้อยากจะ level up with you level up with you คือ level up หมายถึงว่าอยากจะเห็นถึง progress หรือแนวโน้มความสัมพันธ์ตรงนี้ที่มันมีอะไรที่พัฒนาไปในทางที่ดีกับบางท่านตรงนี้ได้ ไพ่ต้องบอกตรงนะไพ่เซตขยายเป็น energy ที่สวยมาก มีพลังงานของ energy แบบ ใครบางคนที่อยากจะสามารถที่จะให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นการ work out ที่ดีแล้วมีการพัฒนาหรือแนวโน้มที่สวยงามเพราะไพ่มาตั้งแต่ใบแรกที่ขยายด้วย Magician แล้วด้วยอย่างนี้สำคัญคือไพ่มาด้วยไพ่นี้อย่างที่ไข่บอกไปไข่ชอบไพ่ใบนี้มากเป็น energy ที่ชอบมากอีกใบหนึ่งคือ1เหรียญค่ะ ไพ่ของคุณเนี่ยมันมี energy 4ถ้วยไปแล้วที่มันมี1ถ้วยมาจากก้อนเมฆที่ยื่นมาให้คนที่นั่งอยู่ในไพ่4ถ้วย1ถ้วยในไพ่4ถ้วยอ่ะมันมี energy มาขยายด้วย1เหรียญก้อนอีกไอ้1เหรียญก้อนเนี้ยมันเป็นไพ่1เหรียญที่มาจากก้อนเมฆมาจากฟ้า1ถ้วยเป็นถ้วยที่มาจากฟ้าอีกเพราะฉะนั้น มันมี energy เหมือนคล้ายๆกับว่า soulmate บางท่านของเมถุนตรงนี้อยากมีโอกาสที่สามารถที่จะ offer บางอย่างให้กับคุณได้อยากจะยื่นความรักได้อยากจะ ทำอะไรบางอย่างได้ที่เหมือนคล้ายๆกับให้พวกคุณรู้สึกว่ามันจับต้องได้หรือมันจริงได้ ที่สำคัญไพ่มี justice ด้วย energy แบบนี้มีใครตรงนี้อย่างที่บอกเลยอะพลังงานมันมีไพ่มันมาในทางเดียวกันด้วยตรงที่ว่า มันมี energy ของการที่ใครบางคนอยากจะ make things right กับพวกคุณใครบางคนที่อยากจะมี commitment ได้กับพวกคุณด้วยแบบที่เป็น energy ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาแบบถูกต้องไปมากกว่านี้ นะคะอันนี้เป็น energy ของพลังงานของเมถุน ของในคลิปนี้ เห็นได้ชัดว่าพลังงาน nostalgia อยู่ตรงนี้ขึ้นทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มีพลังงานคู่อยู่ในไพ่ในกองตรงนี้ด้วย โอเคเรียบร้อยนี้เป็น energy ของคลิปเมถุนนะคะถ้าใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงสวยๆฉ่ำๆราคาถูกทักมาที่ไลน์ไข่ KHAIDOZ อย่างที่ไข่บอกไปนะคะแอดมาตรงนี้แล้วก็ขอความกรุณาว่า คนที่ add มาคือเหมือนเดิมเลยไข่จะประชาสัมพันธ์อย่างนี้ตลอดเพราะมันมีคนยังทำอยู่ตลอดจริงๆคือ ขอความกรุณาว่าถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่ง add มานะคะ ให้พร้อมก่อนแล้วค่อย add มา เพราะไข่ต้องมีการเคลียร์ไลน์ตลอดเพราะมันจะมีบางท่านที่มีปัญหาที่เขาอยาก add มาจองคิวมากๆและ add มาไม่ได้นะคะ โอเค เรียบร้อยขอบคุณมากๆเลย วันนี้ไปก่อนนะคะ ชาวเมถุนขอบคุณมากๆที่รอติดตามกันอยู่เสมอแล้วก็ เดี๋ยวไข่จะเอาคลิปอื่นๆมาให้อีก แล้วก็คลิป random รอติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ